สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดทนายโนบิได้มีการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กทนายโนบิช่วยด้วย โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่าศาลสั่งประทับรับฟ้องคดีมหามุนีไร้สดดูหมิ่นหมอปลาต้องเตรียมประกันตัวอีกหนึ่งคดี วันที่ 21 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกาที่ศาลจังหวัดเพชรบุรี นายจีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลาเป็นโจทยื่นฟ้องนายชัยรัตน์ยอดพรหมหรือปู่มหามุนีเป็นจำเลยในคดีที่อาญาที่ออ่าง 300/2565 ในความผิดฐานดูหมิ่นด้วยการโฆษณาจากกรณีการไลฟ์สดพาดพิงกล่าวหาหมอปลาและทนายโนบิตะเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคม 2565 โดยทั้งสองคดีนั้นศาลสั่งมีมูลและประทับรับฟ้องไว้พิจารณาทั้งศาลจังหวัดอุดรธานีและศาลจังหวัดเพชรบุรีในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและความผิดฐานดูหมิ่นด้วยการโฆษณาศาลออกนั่งพิจารณาและวิเคราะห์พยานหลักฐานโจทก์ชั้นไต่สวนมูลฟ้องแล้วโจทก์อ้างตนเป็นพยานเบิกความยืนยันข้อเท็จจริงประกอบเอกสารและวัตถุพยานเห็นว่าจากภาพวิดีโอและเสียงจำเลยกำลังพูดออกอากาศในทำนองว่าไอ้ปลาก็ควายพอกันพี่ปลาคนหนึ่งผมบอกแล้วไงอย่าเหยียบย่ำมนุษย์ด้วยกันแฮชแท็กและการช่วยเหลือของพี่ยังมีมลทินอยู่ซึ่งโจทก์มีชื่อเล่นว่าปลาและเป็นที่รู้จักของประชาชนเมื่อพิจารณาข้อความทั้งหมดและบริบทแวดล้อมโดยรวมแล้วน่าเชื่อว่าเป็นการกล่าวถึงโจทก์ซึ่งโดยข้อความที่จำเลยกล่าวมีลักษณะ เป็นการดูถูกเหยียดหยาม สบประมาทและทำให้โจทก์อับอายมีความหมาย ในทางเสื่อมเสีย ดังนั้นเมื่อจำเลยกล่าวอ้าง ข้างต้นด้วยการถ่ายทอดสดผ่านช่องยูทูบเบอร์ของจำเลย ซึ่งมีประชาชนติดตามกว่า 90,000 คน ข้อเท็จจริงที่โจทก์กล่าวอ้างจึงเข้าองค์ประกอบความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 393 จึงมีคำสั่งว่าโจทก์ฟ้องมีมูลให้ประทับ ฟ้องไว้พิจารณา นัดพร้อมเพื่อสอบคำให้การคุ้มครองสิทธิ์ และตรวจพยานหลักฐานในวันที่ 6 มิถุนายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา หมายเรียกจำเลยให้โจทก์นำส่ง การส่งหากไม่มีผู้รับ โดยชอบ ให้ปิดหมาย นัดนี้จำเลยไม่มาศาลแต่นัดหน้า ไม่มาไม่ได้นะครับหมายจับนะจ๊ะ แฮชแท็กหมอปลาช่วยด้วย แฮชแท็กทนายโนบิช่วยด้วย หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ข่าวดีอีกหนึ่งข่าว ขอส่งกำลังใจให้หมอปลา และคุณน้ำฟ้านะคะ จัดหนักๆเลยค่ะคุณทนาย ไม่ชอบขี้หน้ามันแล้ว สู้ๆและเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ได้รับแต่ข่าวดีๆนะ คนทำดีสิ่งดีๆจะได้กลับไป ฟ้องมันเลยค่ะ ทำดีต้องได้ดีค่ะ ป้ารัตนาบอกเอาให้หนักเลยนะจ๊ะ วันนี้ต้องดีนะ สู้ๆนะคะ สมควรถูกหมอปลาฟ้อง ขอให้สุดๆไปเลย หยุดที่ จุดๆกี่สิบกี่ร้อยกี่พันล้านก็ว่าไป นะครับหมอปลา จัดให้มันเยอะๆหน่อยครับคนประเภทนี้ สมควรโดน สู้ๆค่ะ สู้ๆนะคะทนายคนเก่ง สุดยอดขอให้ครอบครัวหมอปลาเจริญนะคะ ปราบมารกันต่อไปค่ะ สู้ๆค่ะพี่น้ำฟ้าคุณหมอปลา สวยและหล่อค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ จัดให้มันหน่อย จัดไปเลยจ้า ทนายน้ำดี มือหนึ่งของเมืองไทย ขอพระคุ้มครองคนดี ทำดีทุกๆคนค่ะ เยี่ยมมาก จัดให้หน่อย มันกวนเขาไปหมดจัดมันเลยครับกวนตีนดีนัก จัดมันเลยครับคุณทนาย จัดให้หนักเลย หมอปลาและคุณน้ำฟ้า จัดให้มันหลาบจำสมัง จัดหนักให้มันเลยครับ เยี่ยมมากครับ สู้ๆค่ะ หมอปลาและทนายจัดให้หนักๆหน่อยครับ ไอ้ตัวนี้มันหิวแสง ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านจริงๆ จัดให้มันหนักๆหน่อย ไอ้มุนี กร่างดีนัก เกมอีกแล้ว ไอ้ปู่ ฮ่าฮ่าฮ่า ผลกรรมคือการกระทำ ฟ้ามีตาครับ มุนีกำลังโดนจำเลย ในช่วงท้ายยังมีการพูดถากถางเพื่อเปิดเส้นทางให้มีผลประโยชน์ไหลไปตามทางที่ถางไว้อีกยาวไกลอีกนะ ยังไม่ยอมหยุด ยังคงต้องการแสงเหมือนที่เคยเป็น สังคมกำลังจะหลับ ดันมาปลุกให้ตื่นอีกแล้ว ดวงมโนมากกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าใครอยู่ไกลไอ้จำเลยและนางเถิกสวยทุกคน ต้องมีคดีติดตัวกันทุกตัว สุดยอดเลยจ้า เอาให้สิ้นเนื้อประดาตัวไปเลยค่ะ มันด่าโคตรพ่อโคตรแม่ ทุกคน ลูกตาเหลือก ไปเหลือกมา เหลือง เพราะตื่นขึ้นมาก็คว้าโทรศัพท์ด่าคนแล้ว เหี้ยจริง เอาให้เลิก อาชีพนั่งโทรศัพท์เลย ขยะโซเชียล เยาวชนเอาอย่าง ขอให้พวกนี้ได้รับผลกรรมกันอย่างทั่วหน้า กลุ่มรกโลกปัดกวาดออกไปบ้าง เอาให้มันสุดๆ กร่างดีนัก อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ